มาดูนะครับ ข้อนี้เนี่ยอยู่ในเรื่องจำนวนจริงนะ เอาสมการง่ายๆตัวนี้ไปนะครับ หนูเคยเรียนไหม ตัวตั้ง เท่ากับตัวหาร คูณผลลัพธ์หรือบางคนจะเรียกผลหารก็ได้ แล้วบวกเศษ นะคำว่าเป็นตัวประกอบเนี่ยหนูต้องรู้ทันทีว่าแปลว่า เศษเท่ากับศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวตั้งก็เป็นอะไรเอ่ย x กำลังสามบวก ax กำลังสอง บวก bx บวกสามสิบ ตัวหารก็เป็น เดี๋ยวขอเลื่อนหน่อย นะ x กำลังสองลบ สี่ x บวกห้า หารได้กี่ครั้งแต่เศษต้องเป็นศูนย์นะ นะหารได้กี่ครั้งครับหนูก็ต้องคิดก่อนว่า x กำลังสองคูณกับ x กำลังอะไรถึงได้ x กำลังสาม แปลว่ามันต้องหารได้ x บวก k ครั้ง นึกภาพออกปะ นะครับเพียงแต่ยังไม่รู้ว่า k เป็นเท่าไหร่ นะ ความจริงถ้าหนูสังเกตนิดนึง มองด้วยตาเปล่าก็น่าจะรู้แล้วว่า k เป็นเลขอะไรครับ หืม เพราะ k คูณกับห้า จะเป็นส่วนที่เป็นค่าคงที่ k คูณกับห้าต้องได้สามสิบเห็นไหมครับพอฉันมองด้วยตาเปล่าก็เห็นแล้วว่า k ต้องเป็นเลขหกนั่นเอง ทันปะ นะแต่ประเด็นเขาไม่ถามหาค่า k เขาถาม a กับ b หนูก็เหนื่อยหน่อย นะก็กระจายคูณกันไป นะแบบเนี้ย ปุ้งปุ้งอุ้ย ปุ้งปุ้งอันนี้ก็เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง นะเดี๋ยวก็เทียบสัมประสิทธิ์กันไป x กำลังสามลบ สี่ x กำลังสองบวก ห้า x บวก หก x กำลังสองลบ ยี่สิบสี่ x บวก สามสิบ เห็นนะเลขสามสิบนี่เราล็อกไว้แล้ว นะครับก็เป็น x กำลังสาม บวก สอง x กำลังสองลบ สิบเก้า x แล้วก็บวก สามสิบ นะ เทียบสัมประสิทธิ์กัน ก็แปลว่า a เป็น สอง b เป็น ลบสิบเก้า แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น a บวก b ก็ตอบสองบวกกับลบสิบเก้าตอบลบสิบเจ็ดตอบช้อยข้อสามไม่ยากนะครับ บางคนบอกว่าพี่ครับพี่ครับ นะโดยเฉพาะน้องที่อาจจะซิ่ว นะสอบใหม่สอบใหม่ นะเป็นเด็กม หก ที่อาจจะผิดพลาดหรืออาจจะอยากย้ายคณะจากปีที่แล้วพี่ครับพี่คะ อันนี้มันอยู่ในเรื่องทฤษฎีจำนวนนี่นา ทฤษฎีจำนวนเนี่ยเขาบอกมันหลักสูตรใหม่มันตัดทิ้งแล้วไม่ใช่เหรอใช่ครับ อ้าวแล้วมาได้ไง จริงๆแล้วทฤษฎีจำนวนเนี่ยตามหลักสูตรเก่ามันจะมีสามสูตร มีสามส่วน ส่วนแรกคือเรื่องการหารลงตัว ส่วนที่สองเขาเรียกว่าขั้นตอนวิธีการหาร ขั้นตอนวิธีการหาร ก็คือไอ้สมการตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลลัพธ์บวกเศษนี่แหละ ไอ้ตัวนี้เขาเรียกขั้นตอนวิธีการหาร และส่วนที่สามก็คือส่วนหรมคลน ทฤษฎีจำนวนที่ตัดทิ้งมันตัดเฉพาะหัวข้อสามครับ ไอ้สองหัวข้อแรกเนี่ย มันเอาไปฝากไว้ในบทจำนวนจริง อื้อหือหนังเหนียวครับฆ่าไม่ตาย ยังอยู่ครับ นะยังอยู่ในเรื่องของจำนวนจริง หายไปเฉพาะตัวหรมคลน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากทำข้อสอบเก่าย้อนหลังนะครับเจอหรมคลนข้าม นะไม่ต้องไม่ต้องไปเรียนนะครับไม่มีในหนังสือสสวทหลักสูตรใหม่ โอ้พี่กลัวไหมสสวทเฮ้ยไม่กลัวไม่ได้เขาเป็นคนออกข้อสอบนะต้องเกรงใจเขาหน่อย นะครับผมอ้าวผ่านไป